สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Summon ธาตุต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ หรือธาตุดินนะครับผม แล้วก็วิธีการใช้งาน Skill Spirit Control นะฮะ ใช้ควบคุมหรือว่า Control Summon ธาตุต่างๆนะฮะ ให้อยู่ในโหมดนั้นๆที่เราต้องการนะครับผม จะใช้ยังไงมาดูกันฮะ ก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะ ขอรับกับผม เรามาเริ่มกันที่ Skill Spirit Control ก่อนนะฮะ Skill Spirit Control เอาไว้ใช้งานอะไรนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้งาน buff ลูกธาตุต่างๆนะฮะ ให้อยู่ในโหมดที่เราต้องการ สกิลตัวนี้สามารถอัพได้ สี่ เลเวลนะฮะ อัพเลเวลหนึ่งจะเป็น Passive Mode เลเวลสองจะเป็น Defensive Mode เลเวลสามจะเป็น Offensive Mode เลเวลสี่จะเป็น Wedding Mode นะฮะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆหลายๆคนจะอัพถึงแค่เลเวลสามนะ เพราะส่วนใหญ่เราจะใช้แค่สามเลเวลนะฮะ ก็คือ Passive Defensive แล้วก็ Offensive นะฮะ วิธีการใช้งานมันง่ายๆเลยครับ ให้จำง่ายๆเลยนะ Passive คือการ buff นะครับผม ส่วน Defensive คือเป็นแบบเหมือน buff Defense นะฮะ เป็น buff Def นะครับผม ส่วน Offensive นี่คือสั่งให้ Summon ของเรานะฮะ ไปโจมตีมอนนะครับผม ส่วน Wedding Mode เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ส่วนใหญ่เราจะไปใช้เป็น Spirit Curse แทนนะครับผม ในการฟื้นฟู เอช พี และ เอส พี ของ Summon เรานะฮะ ให้กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกลูกธาตุน้ำมาก่อนนะ เวลสอง ปึ๊บ อ่า แล้วก็ลองใช้ buff Passive Mode นะฮะ ปึ๊บ นี่มันก็จะทำให้เราใช้สกิลธาตุน้ำหรือว่าบวก เอ็ม เอ ที เค อะไรพวกนี้นะฮะของเรานะครับผม ถ้าเป็นอยู่ใน Passive Mode นะฮะ ส่วนถ้าเป็น Defensive Mode นะฮะ ก็คือ Level สอง อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดสกิลไป ปึ๊บ ตัวนี้มันก็จะเพิ่ม buff ให้เรานะครับ เป็น buff ที่แบบว่าเอาไว้เพิ่มพลังป้องกันธาตุน้ำหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนถ้า Level สาม ปึ๊บ กดไป อันนี้เป็น Offensive Mode นะฮะ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้โจมตี monster ต่างๆนะฮะ ลูกเราจะไปทำการนะฮะ เดินไปโจมตีมันเลยนะครับผม แบบว่าเป็นอัตโนมัตินะฮะ โอเค พอเราเข้าใจการใช้งาน Skill Spirit Control ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูธาตุต่างๆนะครับผม Summon ธาตุต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Summon น้ำ Summon ลม Summon ไฟ Summon ดินนะฮะ เลเวลหนึ่ง เวลสอง เวลสามนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง แล้วมันบวกคุณสมบัติอะไรให้เรานะครับผม เดี๋ยวไปดูกันฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ธาตุน้ำก่อนนะฮะ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับผม คือ Summon ธาตุต่างๆนะฮะ จะสามารถอัพได้ สาม เลเวลนะฮะ แต่ละเลเวลของ Summon ก็จะ buff ไม่เหมือนกันนะฮะ จะเพิ่มคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ธาตุน้ำต่อนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปไว้ฝั่งซ้ายนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ต้องขอบคุณเครดิตจากช่อง B Batman Channel ด้วยนะฮะ ที่ให้เรานำรูปมาใช้นะครับผม ไปขอเข้ามาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้นะฮะ เวลาเราเรียกลูกมาแต่ละธาตุต่างๆนะฮะ ก็จะใช้หินไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มธาตุน้ำก่อนนะฮะ เลเวลหนึ่งเราจะใช้ Crystal Blue สามเม็ดนะฮะ นี่นะครับผมตามรูปนะฮะที่ผมจะขึ้นไว้ฝั่งซ้ายเนาะ เลเวลสองใช้ Crystal Blue หกเม็ดนะฮะ ส่วนเลเวลสามเราจะใช้ Frozen หนึ่งเม็ดนะฮะ หรือว่าไอตัวหินน้ำใหญ่นะครับผม อ่า เดี๋ยวในระหว่างที่ผมอธิบายอยู่นะฮะ ผมก็จะขึ้นเป็นรูปวิดีโอเล็กๆไว้ฝั่งขวามือนะครับผม เป็นการใช้ skill อะไรพวกนี้เนาะ โอเค เรามาต่อกันที่ Summon ธาตุน้ำนะฮะ เลเวลหนึ่งนะครับผม ถ้าเรากด buff Passive Mode นะฮะ มันจะบวก เอ็ม เอ ที เค ให้เรา สี่สิบ นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของ skill Cobalt กับ skill Frost นะฮะ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนเป็น buff Defensive Mode นะฮะ ไอตัว Aqua เนี่ย ก็จะใช้เหมือนใช้ skill Devo ของ Crusader นะฮะ รับ damage แทนเรานะครับผม ส่วนถ้าเป็น Offensive Mode เนี่ย เวลาเรากดไปปุ๊บนะฮะ มอนจะเดินไปตีเองนะครับ โอเคนะฮะ เรามาต่อกันที่ Summon น้ำ Level สอง นะฮะ ถ้าเรากด Passive Mode ไปนะครับ เอ็ม เอ ที เค จะบวก แปดสิบ นะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับ skill Diamond Dust แรงขึ้น สามสิบ เปอร์นะฮะ แล้วเปลี่ยน skill Psychic Wave ให้เป็นธาตุน้ำ แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดสถานะ Crystallization นะฮะ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนถ้าเป็น Defensive Mode มันจะเพิ่มพลังป้องกันธาตุน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะโดนธาตุลมโจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนถ้าเรา buff เป็น Offensive Mode ไอตัว Summon ของเราจะไปทำการโจมตีมอนให้เรานะฮะ เป็นขนาด สามคูณสาม ช่องจะต่างจากไอตัวเลเวลหนึ่งนะ เลเวลหนึ่งจะโจมตีแค่ตัวเดียว ส่วนเลเวลสองเนี่ยจะโจมตีเป็น สามคูณสาม ช่องนะฮะ เราก็ไปต่อกันที่ Summon ธาตุน้ำเลเวลสามนะฮะ ถ้าเรา buff เป็น Passive Mode เนี่ย มันจะบวก เอ็ม เอ ที เค ให้เรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสไล่โคบอทเลเวลห้าอัตโนมัติเวลาเราทำการโจมตีนะฮะ ผมไปลองมาแล้วมันไล่รัวมากเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวดูในคลิปฝั่งขวามือนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้เนาะ ส่วนถ้าเป็น buff Defensive Mode มันจะเป็น barrier นะฮะ เป็น Effect Barrier ให้กับเรา สามคูณสาม ช่องนะครับ ไอตัวนี้จะช่วยให้เราลดค่าความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลดลงนะครับผม ก็คือเหมือนเราใส่ Relic เนาะ แต่ว่าจะลดค่า เอ ที เค และค่าฟรีของผู้เล่นไปด้วยอีก สามสิบ นะฮะ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เอ ที เค แต่ค่าฟรีนี่คือเอาไว้หลบก็อาจจะแลกกันนิดนึงนะฮะ แต่รับได้นะครับผม ส่วนถ้าเป็น Offensive Mode ไอตัว Summon ของเราอ่ะก็จะไปทำการโจมตีนะฮะ แต่รอบเนี้ยมันจะมีสกง skill อะไรเยอะแยะนะครับผมในการโจมตีให้เรานะฮะ แล้วก็จบมอนได้ไวแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ เดี๋ยวดูจากคลิปฝั่งขวาเนาะ อ่า ของธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ธาตุลมนะครับ ของธาตุลมเวลาเราเรียกลูกนะฮะ ก็จะใช้หินลมเล็กนะครับผม สาม เม็ดนะ ถ้าเป็นเลเวลหนึ่ง ส่วนเลเวลสองใช้ หก เม็ด ส่วนเลเวลสามใช้เป็นลมใหญ่ หนึ่ง เม็ดนะฮะ ถ้าเราเรียกลูกลมเลเวลหนึ่งมาแล้วเรากด skill Passive Mode เนี่ย มันจะบวก เอ เอส พี ดี ให้เรา ห้า ลด Fix Cast Time หนึ่ง วินาที แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับ skill Lightning Bot แล้วก็ skill Thunderstorm นะฮะ ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode นะฮะ มันจะทำให้เราเดินเร็วนะครับ เหมือนเราใช้ skill Class Boost ของอาชีพ Genetic นะฮะ แล้วก็เพิ่มค่าฟรีให้กับผู้เล่นอีก ห้าสิบ เปอร์นะ อันนี้ส่วนใหญ่คนใช้เยอะมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ ทำให้เราเดินไวขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น Offensive Mode นะฮะ ก็ไปทำการโจมตีเหมือนเดิมนะครับผมเป้าหมายเดียวนะฮะ มาต่อกันที่ลูกลมเลเวลสองนะฮะ ถ้าเรากดสกิล buff Passive Mode เนี่ย มันจะบวก เอ เอส พี ดี ให้เรา ห้า แล้วก็ลด Fix Cast Time ลง หนึ่ง วินาที เพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิล Electric Walk นะฮะ ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้น สามสิบเปอร์นะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิล Valentine Spear ขึ้นอีก สามสิบเปอร์นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน Psychic Wave ให้เราเป็นธาตุลมนะครับผม ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode นะฮะ มันจะเพิ่มพลังป้องกันธาตุลม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะโดนโจมตีจากธาตุดินแรงขึ้นนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ส่วน Offensive Mode ก็เหมือนเดิมฮะ โจมตีเป้าหมายเป็นขนาดกว้าง สามคูณสาม นะครับ ทุก ทุกตัวเป็นเหมือนกันหมดนะฮะ ส่วนถ้าเราเรียกลูกเลเวลสามขึ้นมานะครับ แล้วกด Passive Mode เอ เอส พี ดี จะบวก ห้า ลด Fix Cast Time ลง หนึ่ง วินาที มีโอกาสที่ผู้เล่นจะได้ Lightning Bot Level ห้า อัตโนมัติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อทำการโจมตี อันนี้มันรัวมากนะ สกิลพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูจากคลิปฝั่งขวามือก็ได้นะ เออ เดี๋ยวผม run ไว้ให้นะฮะ ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode มันจะขึ้น barrier เป็น Effect Barrier นะฮะ สามคูณสาม ช่องให้กับเรา เพิ่มพลังป้องกันการโจมตีระยะไกล แล้วก็เพิ่มค่าฟรีบวก ยี่สิบห้า ให้กับเรานะฮะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนสกิลพูม่าของอาโคนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนถ้าเป็น buff Offensive Mode เนี่ย Summon ของเราก็ไปทำการโจมตีนะฮะ ตัวนี้ก็ทำ damage ได้หนักนะ ทั้งสกิลเอยอะไรเอยก็จบมอนได้เร็วเหมือนกันนะฮะ ลูกเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ ทำไมเราต้องเปลี่ยนสกิล Psychic Wave ให้เป็นธาตุนั้นๆนะฮะ เพราะว่าสกิล Psychic Wave เนี่ยมันเป็นไร้ธาตุนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราไปเก็บเวลที่บาบิลันเนี่ย มอนในบาบิลันมันจะเป็นธาตุน้ำใช่ไหมฮะ พอเรา buff ลูกธาตุลมเลเวลสองมาปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Passive Mode มันจะทำให้ไอตัวสกิล Psychic Wave เราเนี่ยกลายเป็นธาตุลมนะฮะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยจบมอนได้ไวขึ้นนะครับผม อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเพื่อนๆก็จะไปเก็บเลเวลกันที่ดันแมวใช่ไหมฮะ ดันแมวมันจะเป็นธาตุดิน เราก็ buff ลูกไฟไปนะครับผม แล้วก็กด Defensive Mode Psychic เราก็จะเป็นธาตุไฟนะฮะ ก็จะทำให้เราปิดมอนในดันแมวเนี่ยได้ไวขึ้นสบายๆนะฮะ ส่วนถ้าเพื่อนๆจะปรับให้สกิล Psychic Wave กลับมาเป็นไร้ธาตุเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อนๆก็แค่ไปกด Spirit Control อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือกดเหมือนเดิมนะครับผม กด buff ไปปุ๊บนะครับ Psychic Wave ก็จะกลับมาเป็นไร้ธาตุเหมือนเดิมนะฮะ เราก็มาต่อกันที่ลูกไฟนะฮะ ลูกไฟเลเวลหนึ่งใช้หินไฟสามเม็ด ลูกไฟเลเวลสองใช้หินไฟหกเม็ด ลูกไฟเลเวลสามใช้หินไฟใหญ่หนึ่งเม็ดนะฮะ ลูกไฟเลเวลหนึ่งถ้าเรากด buff เป็น Passive Mode มันจะบวก เอ ที เค ให้เรา หกสิบ แล้วก็เพิ่มความแรงให้กับสกิลไฟวอลแล้วก็ไฟบอทให้เรานะฮะ ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode เนี่ย เวลามอนโจมตีเรานะฮะ มันก็จะมีโอกาสที่จะสะท้อน damage กลับไป แล้วก็ทำให้มอนเนี่ยโจมตีเรา miss ด้วยนะครับผม ส่วนถ้าเป็น Offensive Mode นะฮะ Offensive Mode ก็เป็นการโจมตีเหมือนเดิมนะฮะ ปล่อยลูกให้ไปโจมตีมอนต่างๆนะครับ ส่วนถ้าเราเรียกลูกไฟเลเวลสองแล้วก็กด buff Passive Mode นะฮะ เอ ที เค ก็จะบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิลไฟวอล์กแรงขึ้น สามสิบ เปอร์ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ของสกิล Warmer ให้ดีขึ้นนะฮะ อีก สิบ เปอร์นะครับผม มันก็จะเพิ่มได้ไวขึ้นนะฮะ แล้วเปลี่ยน Psychic Wave ให้เป็นธาตุไฟนะครับผม ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode เนี่ย มันก็จะเพิ่มพลังป้องกันธาตุไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนธาตุน้ำแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนถ้าเป็น Offensive Mode เนี่ย ลูกเราก็จะไปทำการโจมตีเป้าหมายนะฮะ หรือไปโจมตีมอนนี่แหละนะฮะ สามคูณสามช่องนะครับผม ส่วนถ้าเราเรียกลูกไฟเลเวลสามมาแล้วเรากด buff Passive Mode มันจะบวก เอ ที เค ให้เรา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะไล่ไฟบอทนะฮะ เลเวลห้า อัตโนมัติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราโจมตีนะฮะ มันไล่รัวมากนะครับเพื่อนๆ ดูจากคลิปฝั่งขวามือนะฮะ ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode นะฮะ มันจะไล่ barrier สามคูณสาม ให้กับเรานะครับ แล้วก็ช่วยสามารถดูดซับการโจมตีทางกายภาพได้ หนึ่ง ครั้งนะฮะ แล้วก็ Offensive Mode นี่คือปล่อยให้ Summon เราเนี่ยฮะไปโจมตีมอนต่างๆนะครับผม รอบนี้มันก็จะ damage แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็มีสกง skill มีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับ จบมอนได้ไวนะฮะ แล้วเราก็มาถึง Summon ธาตุสุดท้ายนะฮะ ก็คือ Summon ธาตุดินนะฮะ Summon ธาตุดินเลเวลหนึ่งใช้หินดิน สาม เม็ด เลเวลสองใช้หินดิน หก เม็ด เลเวลสามใช้หินดินใหญ่ หนึ่ง เม็ดนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ Summon ดินเลเวลหนึ่งนะฮะ ถ้าเรากด buff Passive Mode ไปเนี่ย มันจะบวก Max เอช พี ให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิล Earth Speak นะฮะ แล้วก็สกิล Heaven Dive แล้วก็ทำให้ Stone Curse เนี่ย เวลาเราใช้งานมีผลดียิ่งขึ้นนะฮะ ก็คือติดง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive นะฮะ มันจะบวก Max เอช พี ของผู้เล่นขึ้น สองพัน หน่วยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม Def ให้เราขึ้นอีก ยี่สิบห้า เปอร์นะ คือแบบเราถึกมากเลยนะฮะ ผมไปลองมาแล้วนะครับ Offensive Mode เนี่ยก็จะทำการโจมตีเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนทุกธาตุเหมือนกันนะครับ ทำการโจมตีเดี่ยวนะฮะ ให้กับ monster ต่างๆนะครับ ส่วนลูกดินเลเวลสอง เวลาเราใช้ Passive Mode ไปนะฮะ Max เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิล Code Kill แรงขึ้น หกสิบ เปอร์ แล้วก็สกิล Earth Grey แรงขึ้น สามสิบ เปอร์นะฮะ แล้วก็สกิล Poison นะฮะ แรงขึ้นอีก สามสิบ เปอร์นะฮะ เปลี่ยนสกิล Psychic Wave ให้เป็นธาตุดินนะครับผม ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode มันก็จะเพิ่มพลังป้องกันธาตุดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็โดนธาตุไฟโจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Offensive Mode Summon เราจะไปโจมตีมอนนะฮะ แล้วก็ลด speed ของมอน แล้วก็ลด Def มอนด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะ เรามาต่อกันที่ลูกดินเลเวลสามนะฮะ ถ้าเกิดเรา buff Passive Mode ไป มันจะบวก Max เอช พี ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาเราโจมตีธรรมดานะฮะ ตีตีไปนะครับ มันจะมีโอกาสไล่ Earth Spike นะฮะ เลเวลห้า อัตโนมัติ สามสิบ เปอร์นะครับผม ส่วนถ้าเรา buff เป็น Defensive Mode เนี่ย มันจะเป็น barrier สามคูณสามช่องเป็นเอฟเฟกต์ของธาตุดินนะฮะ บวก Max เอช พี ให้เรา ยี่สิบ เปอร์ ต้านทานสถานะ Stone แล้วก็ Bending แล้วก็ Def บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะลด speed เรานิดนึง นิดเดียวนะครับ ผมไปลองมาแล้วนิดเดียวเอง ส่วนถ้าเรา buff เป็น Offensive Mode นะฮะ Summon ของเราก็จะไปทำการโจมตีมอนนะครับ ขนาด สามคูณสาม ช่อง แล้วก็ไล่สกง skill อะไรของเขาไปนะฮะ จบมอนได้ไว แล้วก็ damage แรงด้วยนะฮะ ดีมากๆเลยครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ skill Summon ธาตุต่างๆนะฮะ ก็ไปเลือกใช้งานกันนะครับผมตามสถานะต่างๆนะฮะ ไม่ว่าเราจะไปโจมมอนธาตุนู้นธาตุนี้หรือว่าทำให้เราใช้ skill นู้น skill นี้ได้แรงขึ้นนะฮะ ก็ไปปรับแปลงปรับเปลี่ยนใช้กันนะฮะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ